อีกประเด็นดราม่าร้อนที่กำลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อยู่อย่างหนักในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับดราม่าร้อนนี้เกิดขึ้นบนเวทีประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ครับ แน่นอนว่าบนเวทีเนี่ยเหล่าสาวงามเขามักจะมีการเตรียมประโยคเด็ดประโยคโดนคำพูดเด็ดๆ เกี่ยวกับจังหวัดของตัวเองออกมาแนะนำตัวกันแบบที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน สำหรับเวทีนี้เนี่ยประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ก็แน่นอนว่าทุกคำพูดที่พูดออกมาเนี่ยหลายคนจับจ้อง และก็ไม่ใช่ว่าจะมีผลตอบรับกลับมาดีเสมอไป เช่นกับเช่นกับเออเช่นเดียวกับเรื่องราวนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น ในการแนะนำตัวของมาลีทิพยาพรพรหมราชมิสแกรนด์นนทบุรี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เกิดประเด็นดราม่าร้อนขึ้นเมื่อมาลีแนะนำตัวว่ามิสแกรนด์ระวังนั่งเรือตกน้ำมิสแกรนด์นนทบุรี หมายถึงจุดเกิดเหตุที่ดาราสาวแตงโมนิดาเนี่ยพลัดตกเรือเสียชีวิต อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีในจุดนั้นบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม ปรากฏว่าผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดนนทบุรีเลือกที่จะหยิบยกเหตุการณ์นี้มาเป็นคำพูด บนเวทีมิสแกรนด์ นะครับ ก็คงไม่ต้องราคาดเดาผลตอบรับ รถทัวร์ ชุดใหญ่ไฟกระพริบจอดกันแน่นลานเวทีมิสแกรนด์ครับ ลุมจวกกลุ่มสาบเลยก็ว่าได้ หลายคนบอกคิดได้ยังไง นะครับเป็นคอนเซปต์ที่บ้งมาก คิดคำพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ยังไง ตุ๊บตั้งแต่แนะนำตัวแล้วนี่อันนี้ผมอ่านตามคอมเมนต์นะครับบางคนก็บอกว่ากลับบ้านไปได้เลยแบบนี้ อย่าเอาความตายของคนอื่นมาทำเป็นเรื่องตลกลอยหน้าลอยตาไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอ เราไปฟัง บางช่วงบางตอนครับ
ณชิตาจันทนา มิสแกรนด์นคร แปด ปีแล้วนะ เมื่อไหร่จะออกไป ทิพยาพรพรหมราช มิสแกรนด์ระวังนั่งเรือตกน้ำ มิสแกรนด์นนทบุรี
นี่นะครับก็นับว่าเป็นอีกดราม่าร้อนหนึ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะมิสแกรนด์จังหวัดนนทบุรี นะครับก็ต้องกลับไปพิจารณาดูแล้วว่า คำพูดเนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจังหวัดมีเยอะแยะไม่จำเป็นต้องหยิบประเด็นร้อนสังคมประเด็นดราม่า ที่ต้องบอกว่าคดีเนี่ยมันยืดเยื้อไปไกลนะครับและยังไม่มีจุดสิ้นสุดยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดยังตำรวจยังสืบสวนสอบสวนกันอยู่ หยิบมาเล่น กับกระแสสังคมนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียน และ มิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสาม ก็อาจจะต้อง พิจารณากันใหม่หรือไม่นะครับในเรื่องการในการเลือกคำพูดเฟ้นหาคำพูดนะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ